โซลัส
มาเดี๋ยวน้องกันจะแนะนำไดโนเสาร์แต่ตัวนะ
ไทเทอร์ท็อปทีเล็กกี้
น้องกันไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
ไฟกิโอ
ฮะ
ไฟกิโอโทรัส
แล้วตัวนี้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ย
พาโลทอทีโทรัส
แล้วตัวนี้อ่ะ
ไทเทอร์ท็อป
แล้วไอ้ตัวใหญ่ตัว
สไปโดโทรัส
อ๋ออันนี้ตัวอะไรอ่าอ่าตัวนี้
เดี๋ยว อืม
เหมือนทีเล็กนะเนาะตัวตัวใหญ่กว่าทีเล็กเนาะ
อืม อืมฟิกิโอดีอาโทรัส
โอเคไปต่อไป
คิงกิโลโทรัสเอ้ยคิงกิโลด้า
อ๋ออะไรนะ
คิงกิโลด้าตัวเนี้ยเริ่มคิงกิโลด้า
อ๋ออ๋อแล้วต่อไปข้างหลังอะมังกรอะใช่ไหม
มังกรก็ทิล่าเอ่มไทเทเลจ็อบ ไทเทเลจ็อบ
แล้วต่อไปเร็วๆตรงนู้นอะ
โอเค วังกร
ไอ้ตัวเขียวๆน่ะ
วังกรอันนี้คือวังกรไทเทเลท็อป
เนอะ
ทีเล็ก ฟิกิโอเอเอลโทรัส อืมฟิ ฟิโอดีคิงกิโลด้าโท พีโทรัสเอ้ยไม่ไม่มี
เฮ้ย มันมีงูด้วยเหรอนั่นน่ะ
ฟิ
งูตัวสีเขียว
สไปโดโทรัสพีโทโลโทรัสสเปโกโทรัสหรือว่าไกเดโทรัสอันนี้ ไทเทเลท็อปไทเทเลท็อปพิกิโซโทโทรัสไฟกิโอ
แล้วงูน่ะ
งูขี้
โอ้น้องกันแนะนำหมดทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ยแต่ละตัวก็มีไข่ด้วยน้องกันเนาะ
ไอ้เขา
โอเคหมดยังหมดยังแล้วหมวกหมวกน่ะมันเป็นหมวกหลังหมวกมีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งชื่อว่าอะไรน่ะ
ปิดตูขี้
ฮะ
ปิดตูขี้โทรัส
ไหนดูดิ
เนี่ยตัวเนี้ยปิดตูขี้โทรัส
ไม่เฮ้ย ไอตัวนี้มันไดโนเสาร์ว่ายน้ำ
ไม่ใช่เดินได้
เดินได้อ๋อโอเค เดี๋ยวน้องกันจะมาแนะนำใหม่วันหลังเนาะ
พีตูขี้โทรัส อีตัวนี้
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแล้ว
อีตัวนี้ชื่อว่าพีโตขี้โทรัส
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายดีๆนั่งดีๆบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บขี้โท รัส บ๊ายบายตุ๊ด
บ๊ายบายตุ๊ดตุ๊ด
บ๊ายบายขี้ขี้